ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ 7 วิธีคิดแบบคนรวย มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ คุณเคยมีความรู้สึกนี้หรือเปล่า ลองมาหมดแล้วทุกวิถีทาง แต่ทำยังไงก็ไม่รวยสักที ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย เก็บเงิน หรือลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายแล้วก็ตาม พอมาตรวจสุขภาพทางการเงินอีกที กลับพบว่าเราไม่ได้รวยขึ้นเลย แล้วอย่างนี้จะก้าวสู่การเป็นเศรษฐีอย่างที่ใฝ่ฝันได้อย่างไร หรือที่เป็นแบบนี้เพราะเราไม่รู้จักปัจจัย 7 ประการแห่งความมั่นคง ซึ่งมีดังนี้ 1. ใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ ทุ่มเททำงานมาแสนเหนื่อยยาก ได้เงินมาทั้งที ก็ขอใช้แบบจัดหนักจัดเต็มกันเหนื่อย แต่เชื่อไหมว่าความคิดเหล่านี้ไม่เคยอยู่ในหัวของเหล่าเศรษฐีเลย เพราะพวกเขาจะเลือกใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือย และต้องน้อยกว่ารายได้เสมอ ทำให้พวกเขาไม่เคยประสบปัญหาเงินไม่พอใช้ จนต้องกู้หนี้ยืมสินเลยสักครั้ง 2. ความมั่งคั่งเกิดจากการจัดสรรเวลา พลังงาน และเงินให้มีประสิทธิภาพที่สุด นักรบที่ชนะในศึกสงคราม ย่อมเกิดจากการวางแผนการรบมาเป็นอย่างดี บรรดาเศรษฐีเหล่านี้ก็เช่นกัน พวกเขาจะไม่ยอมเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่มีประโยชน์กับชีวิต ก่อนจะทำอะไร พวกเขาจะวางแผนอย่างละเอียด ไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน ด้วยการจัดสรรเวลา พลังงาน และเงินไปกับสิ่งที่จำเป็น และคุ้มค่ากับตัวเองมากที่สุด เพราะจะเป็นโอกาสสำคัญ เพื่อสร้างความมั่งคั่งในอนาคตได้นั่นเอง 3. การแสดงสถานะทางสังคม ไม่สำคัญเท่าอิสรภาพทางการเงิน แม้จะหารายได้ได้เป็นกอบเป็นกำ มีเงินมากมาย จนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างหรูหรา กินอาหารมื้อแพง ซื้อของแบรนด์เนม หรือขับรถยนต์หรูหราหลักสิบล้านได้ โดยไม่ลำบาก แต่เหล่าเศรษฐี พวกเขามองว่านั่นคือพฤติกรรมที่แสดงถึงสถานะทางสังคมชั้นสูงเท่านั้น แถมยังไม่เป็นการใช้จ่ายโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งจะส่งผลต่อการสูญเสียอิสรภาพทางการเงินได้ในระยะยาว 4. ไม่ตามใจลูกจนเคยตัว ให้เงินเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ไม่ใช่ลูกเศรษฐีทุกคนจะได้ใช้ชีวิตอย่างอู้ฟู่หรูหรา แม้มีเงินมหาศาล แต่พวกเขาจะไม่ตามใจลูกจนเสียนิสัย โดยจะให้เงินลูกในจำนวนที่เหมาะสม ไม่มากหรือน้อยเกินไป เพื่อปลูกฝังนิสัยการใช้เงินอย่างคุ้มค่า และไม่เกินตัวนั่นเอง 5. สอนให้ลูกเห็นคุณค่าของเงิน และอยู่ได้ด้วยตนเอง ต่อยอดจากข้อไม่ตามใจลูกจนเคยตัว และให้เงินเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ซึ่งนั่นทำให้ลูกเห็นคุณค่าของเงิน ก่อนซื้อของสักชิ้น ต้องคิดอย่างรอบคอบว่า เราอยากได้จริงไหม ของชิ้นนี้จำเป็นกับเราหรือเปล่า หรือถ้าอยากได้ของชิ้นไหนมากๆ หรือมีความจำเป็นต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วน เศรษฐีกลุ่มนี้จะสอนลูกๆของตน ให้รู้จักเก็บออม หรือหาเงินเพิ่มด้วยตนเอง ก่อนขอจากพ่อแม่ ทีนี้เขาก็รู้จักพึ่งตนเองก่อนขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ซึ่งพฤติกรรมนี้ส่งผลดีต่อลูกๆในอนาคตแน่นอน 6. หมั่นมองหาโอกาสทางธุรกิจอยู่เสมอ ในบรรดานักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มักมุ่งหน้าแก้ปัญหาให้ลูกค้าพึงพอใจที่สุด เมื่อปัญหาคลี่คลาย ลูกค้าจะรู้สึกประทับใจ และกลับมาใช้บริการกับเราอีกเรื่อยๆ ซึ่งเศรษฐีกลุ่มนี้จะเชี่ยวชาญด้านการมองหาโอกาสทางธุรกิจพอสมควร รู้ว่าเทรนด์พฤติกรรมผู้บริโภคคืออะไร เรื่องไหนที่กำลังเป็นกระแส สังคมกำลังพูดเรื่องอะไร รวมถึงไม่ละเลย feedback จากลูกค้า เพื่อนำมาปรับปรุงสินค้า และบริการให้ติดตลาดมากที่สุด 7. เลือกทำอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง เพราะเราใช้เวลามากกว่า 1 ใน 3 ของวัน หมดไปกับการทำงาน แล้วถ้าต้องทำงานแบบขอไปที ขาดความสนุก และไม่มีโอกาสเติบโตในสายงานนั้น เศรษฐีกลุ่มนี้มองว่าควร move on ให้ไว แล้วมองหาอาชีพที่ตนเองชอบจะดีกว่า ซึ่ง passion เหล่านี้จะกระตุ้นให้เราอยากไปทำงานทุกวัน ต้องการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น และเมื่อตนเองเก่งขึ้น เชี่ยวชาญขึ้น ธุรกิจและองค์กรก็จะเติบโตขึ้นเช่นกัน นี่คือ 7 กุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่ง จากปากเศรษฐีตัวจริง ที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมในครั้งนี้ แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน ความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นได้ ต้องอาศัยเวลาและความมุ่งมั่นอย่างจริงจัง ขอเพียงอย่าใจร้อน ล้มเลิกความตั้งใจแต่กลางทาง พร้อมศึกษาข้อมูลและหาช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างมั่งคั่งให้ตนเองอยู่เสมอ และที่สำคัญคือการต้องเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม 7 วิธีคิดแบบคนรวย หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุข สนุก และเพลิดเพลินไปกับการฟัง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ